เพื่อนๆที่ปลูกกล้วยนะครับอาจจะเคยเจอปัญหากล้วยมีลักษณะ รากลอยขึ้นมานะครับนี่โคนต้นแล้วก็มีรากขึ้นมีรากลอยขึ้นมาจาก พ้นพ้นบนดินนะครับพ้นบนดินเนี่ย สาเหตุอาจจะเป็นเพราะว่าเราปลูกมาไว้หลายปีนะครับพอปลูกหลายปีแล้วนี่กล้วยก็จะมีหน่อ ทุกๆปีนะครับทุกปีก็จะมีหลายหน่อ กล้วยเนี่ยสามสี่เดือนก็จะมีที เอาเป็นว่าพอเขาแตกหน่อเนี่ยค่อยแตกตรงเนี้ย แตกแล้วก็แตกคือลักษณะสูงขึ้นเรื่อยๆ นะครับเพราะฉะนั้น พอต้นแม่ หมดอายุไปต้นลูกที่สูงขึ้น ก็จะเป็นต้นแม่มาแทนแล้วก็จะมีลูกขึ้นมาใหม่นะครับต้นลูกก็คือหน่อนะครับมาใหม่ก็จะค่อยๆสูงขึ้นสูงขึ้นอันนั้นก็คือลักษณะปลูกหลายปีหรือบางทีเนี่ยดินที่เราปลูกนะครับ ยุบลงไปเนื่องจากว่าเราปลูกตื้น นะครับแล้วก็ดินก็ยุบลงไปค่อยๆยุบลงไปอย่างเงี้ย ก็ทำให้กล้วยของเราเนี่ยจะสูงขึ้นก็คือเกิดลักษณะอาการ รากลอยนะครับสำหรับที่ของลุงเหวงเนี่ยเป็นดินเหนียว ขุดให้ลึกเนี่ยลำบาก <laughs> เพราะดินแข็ง นะครับก็เลยปลูกตื้น ปลูกตื้นก็อยู่ได้ไม่นาน นะครับก็มีลักษณะนี้แหละครับ กล้วยที่รากลอยนี่นะครับก็จะมีผลตามมาเช่นข้อที่หนึ่งนะครับ รากของเขาเนี่ยอยู่เหนือพื้นดินอยู่แล้วการหากินก็ไม่ค่อยดีเพราะฉะนั้นก็มีผลกระทบต่อ ผลผลิตนะครับเช่นทำให้เครือสั้นลงจำนวนหวีน้อยลง ลูกก็แทนที่จะได้ลูกใหญ่เติบโตมากๆก็ไม่ได้นะครับอันที่สองบางทีเนี่ยก็ ลำต้นเนี่ยนะครับคือเขาไม่มีที่ยึดดินเขาก็มีการ ล้มได้ง่าย แต่เราก็สามารถแก้ไขได้ด้วยการบริหารการจัดการใหม่ครับ อันนี้แหละครับเพื่อนๆคือตัวอย่างของผลผลิตที่ไม่ดีก็ทำให้เกษตรกรเนี่ย เสียโอกาสนะครับแทนที่เราจะได้มีผลผลิตที่เต็มที่แต่เราก็จะได้เครือกล้วยเล็กๆหวีเล็กๆลักษณะนี้แหละครับ ซึ่งการการการทำเกษตรนั้นก็ มันก็ไม่ใช่ว่าจะได้ผล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตลอด ก็คือประสิทธิภาพนั้นขึ้นอยู่กับการบริหารการจัดการนะครับลุงเหวงให้เปรียบเทียบดู อันนี้ก็คือบริหารจัดการได้ ดีพอสมควรนะครับ เนี่ย ใครๆก็คงอยากจะได้หวีลักษณะนี้เครือลักษณะนี้ เป็นอย่างน้อยนะครับนะครับถ้าได้อย่างนี้ ตลอดแทบทุกเครือเนี่ยนะครับ ก็จะสร้างความสุขให้แก่เกษตรกรอยู่ไม่น้อยเลยทีเดียวนะครับ ต้นนี้ลุงเหวงจะมาบริหารจัดการใหม่นะครับด้วยการอันที่หนึ่งก็คือคูนดินขึ้นมาใหม่นะครับคูนดินคูนดินขึ้นมาใหม่ เสร็จแล้วก็จะใส่ขี้วัวแห้ง นะครับแล้วก็ กลบด้วยวัชพืช รดด้วยน้ำหมักก็ถือว่าใช้ได้แล้วครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับนี่จะเข้าสู่ฤดูหนาวแล้วก็ฤดูแล้งแล้ว ลุงเหวงก็มีระบบน้ำเป็นน้ำหยดนะครับระบบน้ำหยด ไว้ ช่วยในการ จัดการน้ำให้ได้ต้นไม้ของเราต้นพืชของเราจะได้น้ำแบบสม่ำเสมอครับ อย่าลืมนะครับเพื่อนๆถ้าเราอยากได้ผลผลิต จากต้นพืชจากพืชผักของเราได้ผลผลิตที่ดีมีประสิทธิ์ก็อย่าลืมดูแลบริหารจัดการเอาใจใส่เขาให้เป็นอย่างดีแล้วเขาจะให้ผลตอบรับแก่เราเป็นอย่างดีครับ งานนี้สามารถทำได้ด้วยมือเราครับ